สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยมารุตตุเคโซกุยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรานะครับผมสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผม วันนี้เอาข่าวเรื่องของประกันสังคม เอามาฝากกันนะฮะใครที่อยู่ประกันสังคมมสามสามฟังทางนี้ฮะ คุณจะไม่พลาดเด็ดขาด ไปเจาะลึกประเด็นข่าวกันเลยดีกว่าครับ ผู้ประกันตนนะฮะเดือดร้อนกว่าหนึ่งล้านคนเลยทีเดียวยื่นว่างงานประกันสังคมจ่ายแค่ สามแสนรายเท่านั้นอ้างว่านายจ้าง แจ้งรับรองผิดพลาดเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะฮะประกันสังคมเองชี้แจงพร้อมอนุมัติสิทธิว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยวอนายจ้างเร่งส่งหนังสือรับรองการหยุดงานของลูกจ้างผ่านทางช่อง e-form นะบนเว็บไซต์ของประกันสังคมแบบด่วนๆกันเลยทีเดียวนะฮะขณะนี้ สำนักงานประกันสังคมเองได้เร่งดำเนินมาตรการช่วยเหลือในการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองมาตราสามสิบเก้า สี่สิบไม่อยู่ในเครือข่ายนะฮะถ้าสามสิบเก้า สี่สิบให้ไปที่กระทรวงการคลังได้เลยนะครับ ในกรณีผู้ที่ประกันตนไม่สามารถทำงานได้และไม่ได้รับค่าจ้างไม่ว่านายจ้างจะหยุดประกอบกิจการเองหรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของทางราชการ ผู้ประกันตนมีสิทธิ์รับเงินกรณีว่างงาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะฮะของค่าจ้างรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วันนั่นเอง ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมได้เปิดช่องทางให้บริการขอรับสิทธิประโยชน์ว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยเพื่อรองรับมาตรการดังกล่าวเป็นการเฉพาะโดยผู้ประกันตนจะต้องยื่นขอรับสิทธิ์และนายจ้างที่มีหน้าที่รับรองการหยุดงานของลูกจ้างอันเนื่องจากเหตุสุดวิสัยนั่นเองฮะก็ผ่านทาง e-form หรือทางเว็บไซต์นั่นนะฮะแต่ผลปรากฏว่าขณะนี้มีผู้ประกันตนผู้มีสิทธิ์ยื่นคำขอรับสิทธิ์จำนวนกว่าหนึ่งล้านรายแล้วนะฮะ สำนักงานประกันสังคมได้เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลต่างๆและวินิจฉัยสั่งจ่ายสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนไปแล้ว จำนวนกว่า สามแสนรายทั้งนี้ทั้งนั้นอีกเช่นเคยฮะเป็นผู้ประกันตนที่เข้าข่ายนะฮะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานมาตรา เจ็ดสิบห้า ของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานอีก สองแสนรายด้วยกัน อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบข้อมูลสำนักงานประกันสังคมพบว่าขณะนี้มีนายจ้างจำนวนกว่า ห้าจุดสี่ แสนรายยังไม่ได้ยื่นรับรองการหยุดงานของลูกจ้างโอ้แม่เจ้าไม่ใช่น้อยนะเนี่ยทำไมไม่ทำวะ อันเนื่องมาจาก เหตุสุดวิสัยนั่นเองส่งผลให้ผู้ประกันตนกลุ่มที่เหลือยังไม่ได้รับเงินซึ่งสำนักงานประกันสังคมจะมี เอช เอ็ม เอส นะฮะแจ้งผู้ประกันตนเพื่อขอให้ติดตามนายจ้างยื่นหนังสือรับรองการหยุดงานให้สำนักงานประกันสังคมโดยเร็วเอ๊ะอันนี้ก็ไม่ดีฮะนายจ้างที่ทำไมไม่ช่วยลูกน้องเนี่ยแย่แย่แย่นะฮะอันนี้ต้องไปดูว่านายจ้างไม่รู้ ทำไม่เป็น หรือไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยผมว่าเป็นระดับเจ้าของห้างร้านร้านอาหารก็ไม่น่าจะโง่นะอ้าวพูดตรงๆโง่ โอเคตามข่าวต่อดีกว่าดังนั้นขอให้นายจ้างในกลุ่มดังกล่าวเร่งยื่นรับรองการหยุดงานของนายจ้างอันเนื่องมาจากเหตุสุดวิสัยผ่านช่องทางดังกล่าวและ e-form นั่นเองบนหน้าเว็บไซต์ เพียงนายจ้างระบุวันที่หยุดงานและวันที่ครบกำหนด เพื่อสำนักงานประกันสังคม ได้เร่งรัดการดำเนินการเพื่อให้สิทธิประโยชน์ถึงมือผู้ประกันตนโดยเร็วที่สุดอันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าเอ๊ะทำไมนายจ้าง ก็ไม่ยากนะ เออผมดูไม่ยาก นะฮะแค่ยื่นในเว็บไซต์จะว่าจะกรอกไม่เป็นจะเข้าเว็บไซต์ก็ไม่เป็น ก็ไม่น่าจะใช่นะครับเป็นถึงนายจ้างระดับนี้ก็ช่วยๆลูกน้องหน่อยนะมันไม่ใช่น้อยนะผมว่า ห้าแสนรายมิหน้าทำไมคนไปประกันสังคมไปประท้วงกันอาจจะเหตุอันนี้หนึ่งประการก็คือนายจ้าง โง่ทำไม่เป็นหรือไม่อยากทำขี้เกียจนะฮะปล่อยลอยแพลูกน้องอันนี้ก็น่าโดนนะน่าโดนกระทืบ นะฮะเดี๋ยวจะเรียกลูกน้องผมไปกระทืบเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับใครจะมีขนาดนั้นเออโอเคครับก็เอาใจช่วยนะของผมนี่ก็ โทรไปแล้วประกันสังคมวันนี้มีข้อผิดพลาดทางบัญชีนะฮะก็ดีใจได้รับ เอส เอ็ม เอส ว่าโอนเงินละแต่ไม่ได้รับเงินก็โทรไปที่ประกันก็บอกได้ไปรออีกนะฮะเพราะเขาจะแก้ไขระบบบัญชีอีกประมาณ สิบห้า วันด้วยกันประมาณนี้นะ ก็ต้องรอไม่รู้ว่ายังไงนะครับก็รอกันไปแหละก็ ถือว่าก็ยังมีความหวังนะดีกว่าไม่มีรายชื่อโอเคก็ลองโทรไปตรวจสอบเข้าเว็บไซต์นะฮะจริงๆโทรไปดีกว่าง่ายเลยเขาจะถามบัตรประชาชนเราเลขบัตรประชาชนเขาจะคีย์คอมอาจจะโทรติดยากหน่อยผมว่าไม่ยากนะผมใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงอ่ะสิบกว่านาทีอ่ะขยันโทรครับโทรเช็คง่ายกว่าชัวร์ว่าเราได้มีสิทธิ ดีกว่าดีกว่ามารอ เอส เอ็ม เอส แล้วไม่รู้เรื่องเข้าเว็บ ผมว่าไม่รู้เรื่องโทรถามชัวร์ง่ายสุดอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายสุดและเราจะรู้ว่าเราได้ไม่ได้เรากรอกผิดอะไรผิดพลาดต้องยื่นอะไรใหม่ยังไงชัวร์สุดเชื่อผมถ้าใครอยู่มาตราสามสิบสามจัดการเลยฮะวันนี้วันนี้ยังไม่ปิดนะฮะวันนี้เขาไม่หยุดนะประกันสังคมแต่ก็ใกล้จะปิดแล้วฮะไปเลยครับใครที่ยังมีปัญหาก็ลองโทรเช็คได้เลย นะฮะเตรียมบัตรประชาชนฮะเลขสิบสามหลักแค่นี้พอ ก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอขอให้ได้เงินทุกท่านนะฮะเงินเยียวยาเงินประกันสังคมจะได้มีเงินใช้นะฮะเพราะอีกยาวเลยทีเดียวกว่าเศรษฐกิจจะฟื้นฟูโดยการบริหารที่ดีมากของ ท่านลุงและพรรคพวกนะฮะที่กินกันอิ่มหนำสำราญเลย แค่นี้นะครับ ยังไงท่านที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยมารุตตูเกนโซกูดกับข่าวข่าวสาระดีๆแบบปากปากหมาหมาแบบนี้ <laughs> เพราะเราพูดเรื่องจริงครับถูกไหมฮะถ้าชอบก็อย่าลืมเม้มมาคุยกันนะฮะมาแชร์ใครได้ไม่ได้ใครติดปัญหาอะไรยินดีให้คำตอบและหาคำตอบมาให้ครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ